ขยัน อดทน มัธยัสถ์ ซื่อสัตย์ ทำง่ายๆ แต่ว่าช่างทำได้ยากเหลือเกิน แต่หากว่าท่านไหนทำได้นี่ ชีวิต ไม่มีความลำบากแน่นอน มีแต่ความสุข ความเจริญ ในทุกๆวัน สวัสดีในช่วงเช้าของวันที่อากาศสดใสค่ะ ที่นี่เกษตรบ้านฉัน วันนี้ เรามาดูวิธีการแคะขนมครกง่ายๆสไตล์เกษตรบ้านฉันนะคะ นี่ค่ะ ขนมครกของเรานี่ค่ะจิ้มลงไป แคะออกมาหมุนนิดนึงค่ะจิ้มลงไป ลงมาจิ้มลงไปหมุนดึงออกมาง่ายๆค่ะ ท่านใดจะไปประกอบเป็นอาชีพขนมครกนี่ดูดูไว้ได้เลยนะคะ ทำง่ายๆวิธีการทำนะคะ ว่าจะเป็นการ เทแป้ง หรือว่าการแคะ ง่ายๆค่ะ ลองดูนะคะลองทำไปพร้อมกันแล้วดูไปนะคะ มีความสุขกับการทำงานนะคะ ทำให้ทุกวันของเรามีความสุขนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสในช่วงเช้า ให้ตัวเองมีความสุขตั้งแต่เช้า และในกลางวันเราก็จะมีความสุขตามกลางวันนะคะ นี่ค่ะขนมครกยังรอผู้มาเยือนค่ะ แม่ค้ายังอยู่ที่ร้านเดิมนะคะร้านขนมครกโบราณทานคู่กาแฟของเราค่ะ บางวันนี้ขายดีมากๆบางวันก็ธรรมดาทั่วไปค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ